กระทรวงการคลังชี้แจงหลังโซเชียลว่อนประกาศบัตรคนจนไม่มีสิทธิ์รับเงิน 5,000 บาท อย่างไรก็ดีมาตรการการเยียวยา 5,000 บาท นี้นะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ให้ครอบคลุมผู้ได้รับผลกระทบทุกคนดังนั้นหากผู้ลงทะเบียน นะครับที่ลงทะเบียนและผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติมีจำนวนมากกว่า 3 ล้านคนนะครับ กระทรวงการคลังนะครับก็พร้อมจะเยียวยาเสนอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมนะครับนี่ก็เป็น คำพูดช่วงแรกนะครับและตอนนี้นะครับก็มีการ เป็นข่าวนะครับว่าจะมีการเยียวยาประมาณ 8-9 ล้านคนนะครับ นอกจากนี้ทางกระทรวงการคลังนะครับจะจัดตั้งศูนย์เครือข่ายรับเรื่องจากประชาชนที่มีข้อสงสัยในการขอความร่วมมือเข้า ร่วมโครงการนะครับเพื่อให้การเข้าถึงของประชาชนมีความสะดวกและเข้าถึงได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนที่มีการแชร์ประกาศขอรับ มาตรการเยียวยาจากรัฐบาล 5,000 บาทของธนาคารออมสินและธนาคารกรุงไทยนั้นที่ระบุว่าผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์นะครับมี 3 กลุ่ม นะครับเป็นผู้ถือบัตรคนจนเกษตรกรผู้สูงอายุนั้นนายอุตมะนะครับยืนยันว่าเป็นข่าวปลอมและไม่ใช่ประกาศของทั้งสองธนาคารแต่อย่างใดและยังมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าผู้ที่ลงทะเบียนควรใช้โทรศัพท์มือถือที่สื่อสารได้เพื่อแจ้งผลการลงทะเบียนผ่าน SMS และการจ่ายเงินนั้นจะทำใน 2 ช่องทางคือช่องทางพร้อมเพย์นะครับที่ผูกกับบัตรประจำตัวประชาชนและ บัญชีธนาคารที่ชื่อและนามสกุลตรงกับ ชื่อที่ลงทะเบียนนะครับหากผ่านเกณฑ์นะครับจะได้รับเงินภายใน 7 วันอย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้ประมาณการไว้ว่านะครับผู้ที่จะผ่านเกณฑ์นะครับ และสามารถรับเงินได้นะครับจะไม่เกิน 8-9 ล้านคนอย่างแน่นอนนะครับส่วนที่มีการแชร์ว่าเกษตรกรผู้สูงอายุและผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาดังกล่าวนายอุตมะนะครับกล่าวว่าประกาศดังกล่าว ไม่ใช่ประกาศจากทางธนาคารโดยตรงอย่างแน่นอนครับไม่ต้องปักหมุดเพียงกรอกรายละเอียดแล้วใส่ชื่อจังหวัดสำเร็จเลย นี่ก็เป็นความคืบหน้านะครับของการแจกเงินเยียวยา 5,000 บาท สำหรับวันนี้นะครับมีหลายคนที่ได้รับข้อความนะครับให้เพิ่มเติมข้อมูลและพบปัญหานะครับเข้าไปแล้วเพิ่มข้อมูลแล้วปักหมุดไม่ได้ โดยมีอีกหลายคนนะครับเจอปัญหาเดียวกันนะครับใครโดนขอข้อมูลเพิ่มเติมวันนี้กำลังนั่งงมปักหมุดกันอยู่ใช่ไหม ข่าวดีนะครับใครที่กำลังเพิ่มเติมข้อมูลไม่ต้องปักหมุดนะครับ กรอกรายละเอียดแล้วพิมพ์ชื่อจังหวัดแล้วกดตกลงเลยนะครับ ระบบเปลี่ยนแปลงข้อมูลแล้วครับ กรอกรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับใส่แค่ชื่อจังหวัดแค่นั้นก็สำเร็จครับรอลุ้นใส่ข้อมูลได้ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ เพียงครั้งเดียวก็สำเร็จนะครับล่าสุดหน้าเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันมีอยู่ 5 เมนูหลักคือ 1. ลงทะเบียนมาตรการชดเชยรายได้สีน้ำเงินนะครับ 2. ตรวจสอบสถานะนะครับเป็นสีเทาครับ และ 3. ยกเลิกการลงทะเบียนสีแดง 3.1 มีคำอธิบายเพิ่มเติมว่าไม่สามารถลงทะเบียนได้อีกสำหรับผู้ที่ต้องการกด ยกเลิกการใช้สิทธิ์ 4. เปลี่ยนแปลงข้อมูล การรับเงินสีเหลืองมีคำอธิบายว่า เฉพาะผู้ได้รับสิทธิ์ ชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อนามสกุลที่ลงทะเบียนไว้และ 5. ให้ข้อมูลเพิ่มเติมสีเขียวเฉพาะผู้ที่มีสถานะนำส่งข้อมูลเพิ่มเติมนะครับนอกจากนี้นะครับยังมีข้อมูลเพิ่มเติมว่าขั้นตอนเราไม่ทิ้งกันเพิ่มเมนูให้ข้อมูลเพิ่มเติมยืนยันแล้วแก้ไขไม่ได้ แนะนำวิธีการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันเพิ่มปุ่มเมนูใหม่นะครับให้ข้อมูลเพิ่มเติมมีหลายคำถามแนะตรวจให้ดีก่อนกรอกข้อมูลนะครับโอกาสมีครั้งเดียวไม่สามารถกดกลับมาแก้ไขได้อีก จากกรณีรัฐบาลเปิด ให้ ลงทะเบียนนะครับการรับเงินเยียวยาลูกจ้างชั่วคราวอาชีพอิสระนอกระบบประกันสังคมที่รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับ จะได้รับเงินสนับสนุนการเยียวยารายละ 5,000 บาทต่อเดือนนั้นโดยต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.raomaithingan.com นะครับ ล่าสุดเว็บไซต์นะครับเราไม่ทิ้งกันได้มีการเพิ่มเมนูให้ใหม่นะครับโดยที่จะเข้าทำรายการจะต้องได้รับ SMS หรืออีเมลก่อนนะครับ หรือจะเข้าไปตรวจสอบสถานะของตนเองได้ทางเว็บไซต์ หากสถานะแจ้งว่านำส่งข้อมูลเพิ่มเติมซึ่งการให้ข้อมูลเพิ่มเติมนั้นจะทำได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ โดยมีขั้นตอนนะครับ ก็ให้เข้าสู่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันก่อน 2. เลือกเมนูให้ข้อมูลเพิ่มเติมสีเขียว 3. กรอกรายละเอียดข้อมูลดังนี้นะครับ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักหมายเลขโทรศัพท์ที่ใช้ลงทะเบียน และวันเดือนปีเกิดนะครับ 4. ตอบคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับ ตัวของผู้ลงทะเบียนนะครับเช่นท่านประกอบอาชีพจังหวัดใด ก่อนเกิดคำสั่งปิดสถานที่เสี่ยงจากรัฐบาลท่านปิดร้านกี่โมงนะครับ กิจการมีการจดทะเบียนการค้าหรือไม่ ก่อนเกิดสถานการณ์โควิด -19 มีการขายผ่านช่องทางใดบ้าง รายได้ก่อนเกิดคำสั่งปิด สถานที่เสี่ยงจากรัฐบาล ก่อนได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 ลักษณะการรับเงินเป็นลักษณะใดนะครับ กรอกรายละเอียดบุคคลอ้างอิงเช่น ชื่อนามสกุลเบอร์โทร ความสัมพันธ์ โดยบุคคลอ้างอิงที่สามารถติดต่อได้จริง เพื่อประโยชน์ในการติดต่อและตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล หากตรวจสอบพบข้อมูลเท็จ อาจมีการดำเนินการตามกฎหมายไม่ว่าทางแพ่งหรืออาญา ทั้งตัวผู้ลงทะเบียนและบุคคลอ้างอิงครับ ชายหนุ่มยืนยัน มีบัตรคนจนก็ได้รับเงิน 5,000 บาท จากกรณีที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ ได้ประกาศอนุมัติเงินช่วยเหลือ 5,000 บาทเป็นระยะเวลา 6 เดือนนะครับ รวมแล้วจะรับ 30,000 บาทนะครับ ถือว่าเป็นข่าวที่ดีมากนะครับ ผู้ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน ใครมีคุณสมบัติได้รับเงิน 5,000 บาทตามเกณฑ์นะครับ รัฐบาลนั้นขยายเวลาการจ่ายเงินจาก 3 เดือนเป็น 6 เดือนนะครับ นายอุตตมะ สาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ แถลงมาตรการการกู้เงินสู้สถานการณ์โควิด -19 นะครับ เผยว่าผู้ลงทะเบียน ผ่านเราไม่ทิ้งกันนะครับ ถ้าลงทะเบียนแล้วมีคุณสมบัติตามเกณฑ์ที่กำหนดนะครับ ได้รับเงินชดเชยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ รัฐบาลจะขยาย เวลาจากการได้รับเงิน 5,000 บาท 3 เดือนเป็น 6 เดือนให้นะครับ โดยอัตโนมัตินะครับ จนถึงเดือนกันยายนนะครับ ซึ่ง การลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันนะครับ ก็มีความคืบหน้าล่าสุดนะครับ สำหรับ หลังเที่ยงคืนของการโอนเงินวันแรกนะครับ รัฐบาลก็ได้โอนเงินให้กับ ผู้ที่ผ่านเกณฑ์นะครับ โดยโอนเงินทางช่องทางที่ได้ลงทะเบียนไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพร้อมเพย์หรือ บัญชีธนาคารประชาชนที่ได้รับเงินส่วนใหญ่นะครับ มาจากหลากหลายอาชีพนะครับ อย่างเช่นนะครับ ที่มีการมาแบ่งปันข่าวสารกันนะครับ ได้คอมเมนต์กันไว้ว่าเข้าแล้วบวก 5,000 บาทกสิกรนะครับ ก็มีคนถามว่าพี่ทำอาชีพอะไรคะ เป็น ร้านทำเล็บค่ะนะครับ ก็มีข้อความเข้าไหมคะ มีข้อความแจ้งก่อนใช่ไหมคะ ไม่มีค่ะนะครับ นี่ก็เป็นการสอบถามกันนะครับ อาชีพอิสระร้านเสริมสวยนะครับ ไม่มีข้อความแจ้งสามารถเข้าไปเช็ค แอปนะครับ การโอนเงินนะครับ ผ่านช่องทางที่ท่าน มีแอปอยู่ได้เลยนะครับ ถ้าใครไม่มีข้อความนะครับ และที่หลายๆคนกังวลนะครับ ก็คือผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับ จะมีสิทธิ์ได้รับ เงินช่วยเหลือเยียวยา หรือไม่นะครับ จากกรณีที่ข่าวออกมาว่ามีบัตรคนจนไม่สามารถลงทะเบียน ได้นะครับ ซึ่งกระทรวงการคลังนะครับ ได้ออกมาบอกแล้วนะครับ ว่าสามารถลงได้ และล่าสุดนะครับ มีชายหนุ่มคนหนึ่งนะครับ เป็นผู้ที่ถือบัตรคนจนนะครับ ก็ได้รับเงินเช่นเดียวกันนะครับ ฉะนั้นก็หมดข้อสงสัยแล้วว่ามีบัตรคนจนจะไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ โดยชายหนุ่มรายนี้ระบุว่า ขอบคุณมากครับ ผมมีบัตรคนจนได้เดือนละ 300 บาทสำหรับใช้รูดซื้อสินค้า ยิ่งมาเจอโควิด ผมไปขายของไม่ได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับ ผมเหลือเงินติดตัวแค่ 300 บาทสุดท้าย ใครบอกมีบัตรคนจนแล้วไม่ได้ ผมยืนยันนะครับว่าได้ และก็มีการโชว์นะครับ ที่แอปบัญชีธนาคารนะครับ ว่ามีเงินเข้า 500 บาทนะครับ นี่ก็เป็นนะครับ เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่เป็นตัวอย่างว่ามีบัตรคนจนนั้นก็ได้รับการเยียวยา 5,000 บาทเช่นกันครับ